อือ โอ้ถือว่ารอบค่ำนี่ครับมื้ออื่นน่าจะถืออีกอยู่พ่อแม่พี่น้อง ฮึโอ้ย มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ อ๋อปลาปากไงครับ ถ้าลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ ทีมงานเฮาสิมาปลาคือเก่าอยู่บ่เนาะ
ช่องหาปลานาเวียงแกอินดี้นะ
จะเอาเหยื่อยังเสียไป
ปากนะ
ปลาปากนะ ดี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  ตัวนี้บ่
โอ้โมแมนตัวเฮ้ย
เอา
มันรุดหรือ
หยุดอยู่บ่เลย
อ๋อ แต่จับ
ดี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  อือ โอ้ โอ้หลานน้อย สองลูก สองลูก
โอ้ว่า
เกือบสาม เอาป้านี่หรือว่าเสียละ
อืม
โอ้
ฮะ บ่ได้ใหญ่นะ
ประมาณสองลูกกว่าเดี๋ยวแหละ โอ้หนาหน่อยมันนะครับแต่เสาเลยมัน โอ้ <laughs> แต่ผม
เอ้าผมบอก
โอ้เขามองคากิดีเนาะ กระเตี่ยวคากิดีครับพ่อพี่น้องเพราะหนาหน่อยเพิ่นเอาปลาปลาปากแล้วครับใส่ไว้
โตโก
โอ้โตคือเขาคักเนี่ย เป็นเงินแล้วครับเป็นเงินแล้วเพราะหนาหน่อยมัน
เราจะไปซื้อมองใหม่ครับ
โอ้ได้เงินซื้อม่วงแล้วครับ เท่าได้ฝรั่งหรอบ่
บอกขายให้ บ่มักนิสัย
สุดหรือบ่ไอ้หน่อย
สีมาข้างนะ
โอ้
ทางนี้มันมีอย่างนี้
โอ้
มีแต่ยามันเบ็ดตัวแล้วบัด
ถือคือบ่ ก้าวอ่ะ
จังแหละ
จักแล้ว <laughs> เมื่อวานนี่เจ้าก็จะเสียไว้เมื่อวานนี่บ่ อ๋อหมานแท้หนาหน่อย กดคลัง
โยปลามองมาสู่เพิ่นเนาะ
อู้ยปลามองกูสือเพิ่ม
ได้เมื่อไหร่ปากเขาเนาะ
กดคัง โอ้ปลานี่ปลาปากหรือว่าเสือ
นี่ครับ อืม
เอ๊ะ อ๋อ มาแต่เสาเลยครับพนานอน กดคังแม่น้ำโขงครับ เอา โอเคแล้วครับ
นานๆได้เห็นทีครับพี่น้อง
อืม หายังครับปลาปากวะ
ปลาเพียนนั้นบ่กิน
<coughs> เด้ตัวนั้นนั่นวะเออ โอ้มันมักปลาปากเนาะ
เออมาแรงเพิ่มเบ็ดกันนะ
บุ้ย
ร้อนดีเถอะวะ เอาคือลาวะ
อ๋อ
เอา เบ็ดก็ยังบ่ได้ของ
เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัน บ่ได้ถ่ายตอนยามเนาะครับช่วงค่ำๆก็ไอ้น้อยเนาะสองคนครับพอฝนตกฟ้าห้องครับ อืม ก็เลยยามบ่ได้ถ่ายของไอ้น้อยเพิ่นก็ บ่ว่ากันครับพี่น้องก็มายามก็เลยบ่ได้อันนั้นนะมอง นี่ ไอ้น้อยก็ได้หลายเติบครับ
อ๋อไม่ได้ภาษากับมองเลย
อืมเพราะว่าขาต้อนรับ
กาต้อนรับ
มือขาต้อนรับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องฟ้าเหลื่อมอยู่ครับมื้อนี้เหลือก็ไอ้น้อยสองคนครับทีมงานขึ้นเมื่อเบิดแล้วครับฝนตกบางนึงอะเนาะ ผมพยายามครับเดี๋ยวก็โอ้เขาจะบาดเลย ถือว่ารอบค่ำนี่ครับมื้ออื่นน่าจะถืออีกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
อืมต้องมาดูอีกกับปีนะ
<laughs> นี่ครับผมพยายามรอบค่ำครับโอ้ยแต่สะอ่อนครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนปดเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนตกฟ้าห้องครับ มื้อนี้ก็เหลือก็ไอ้น้อยสองคนว่า ว่าสิฉลองสงกรานต์กับเพิ่นอยู่ครับเหลือกับเพิ่นสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คือเก่า
อืมอีสานบ้านเฮา จังใดก็ช่วงนี้ก็ระวังตัวอันกันเด้อครับโควิดระบาดหนักเนาะ ไปไสก็ระวังตัวนิดนึงครับเอ้า สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้องสืบเนื่องต่อจากเมื่อวานเลยเนาะเพราะว่า ช่วงเมื่อวานนี้ เบิดมือบ่ได้ลงคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ปดปลาแหน่ครับ ฝนก็ตกนะครับ ก็เลยพอดียากในจังน้อยครับพี่น้องมายามครับ กับทีมงานนะครับ ก็เลย บ่ บ่ได้ลงคลิปครับเมื่อวานถ่ายไว้อยู่ครับสืบเนื่องต่อจากมื้อนี้แหละครับเบิ่งกันยาวๆไว้เนาะ อันนี้ก็มายกเป็นม่องซีเส้นครึ่ง เอ็น สิบเอ็ด ครับ อีกตอนหนึ่งของผมนะครับตอนนี้ท่านได้ถ่ายลงเสือ ช่วงเช้าๆกันแล้วกันครับกำลังเห็นพ่อแม่พี่น้องเลย สองตัวครับ จักมันสิขึ้นหรือบ่ครับมื้อนี้บ่แน่ใจคือกันครับเพราะว่ามันขึ้นต่อกันสามมื้อนะพ่อแม่พี่น้อง เห็นอยู่ครับกำลังเริ่มเห็นนะครับ นี่ครับ อาจจะอาจจะบ่นานนะครับมื้อนี้ เอาบดน้ำกันครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมทีมงาน เฮาครับ เกี่ยวกับการใส่หม้องใส่เบ็ดนี่แหละครับหาปูหาปลา อ๋อเห็นกุ้งใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ รอตาฟังเบิ่งช่วงสายๆครับจักมันสิ มาอีกบ่แต่ว่าฝนตกนี่ฝนพานี่เป็นตาเป็นตามาอยู่ครับ โอ้กุ้งใหญ่เด้นี่ครับ โอ้ กุ้งใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เนาะเอา เอาใส่ละโอ้มันปล่อยยังออกมาครับดำๆ โอ้ย ดูแลช่วยกันรักษาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไทยเฮายอดพุ่งเมื่อวานนี่ พันสามร้อย หมดเลยครับ มันเป็นสายพันธุ์ที่ติดเร็วบ่นี่ยินว่าซั่น โควิดนะครับเกี่ยวกับโควิดโอ้มันปล่อยยังออกมาวะ แล้วมันปล่อยนี่ออกมาครับ เอารุ่นปลาน้ำกันกระเป๋าตามกำลังปลดได้ซะนี่ครับ มันไปไวครับกุ้งไง อืมส่งปลาเอ้า ส่งเสาเนี่ยเอ้าเห็นอยู่เด้ครับนี่ เออ ส่งเสาได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับ แสดงว่า <coughs> อาจจะมาครับมื้อนี้ฟังเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานกันแล้วกันครับ นี่ ปลดปลาน้องกันให้ได้กับเขามาชมกันได้ครับเมื่อวานนี้อุ้ย ยุ่งพ่อแม่พี่น้องเลย เมื่อวานนี้ผมน่าจะได้แถวสามสิบกว่าสี่สิบนะครับ ประมาณนะครับเมื่อก่อนก็ประมาณสามสิบกว่า เมื่อแรกก็ประมาณเศร้าครับ เมื่อวานได้หลายครับ โอ้ยยุ่งคักเลยเนาะ นี่มองใหม่ครับบ่กล้าฉีกเพิ่นปานใด ของใหม่ เขาเอิ่นเป็นหน้าที่ทองแม่น้ำโขงครับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเขาเอิ่น หน้าที่ทองของคนหาปลาครับ ปลดปลาน้องกันกันแล้วกันครับช่วงเช้าๆสืบเนื่องจากเมื่อวานครับพ่อแม่พี่น้อง กับบ่าวต่ำ นาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ อือ หลังจากยามมองหน่อยช่วงเช้าแล้วก็ออกมาทางนอก ยามมองแปดสองตอนครับ หมองน้ำไหลครับพ่อแม่พี่น้องทั้งสอดมาทั้งสปป.ลาวเนาะ กำลังออกมาครับ มื้อนี้มองหน่อยก็ช่วงเช้าๆก็ อันนั้นบ่อันนั้นปานใดครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารุ่นช่วงสายก็แล้วกัน ที่ผมถ่ายมานี่ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยครับ เป็น อี พี ตัวหมู่บ้านเนี่ยเนาะครับ อืม เอา รุ่นมอง แปดนอกกันเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ได้ยามเลยครับหมู่บ้านในตอนแรกดำปึดเลย อ่า ที่มีปูมีปลาอยู่บ่เลย ข้าจะปลดปลาครับหมู่บ้านปลดปลาหน่อยเนาะ มองแปดก็เลยบ่ได้ออกมาเบิ่งเลยครับ แต่ว่าดำคักเถอะ โอ้ย หยาดแล้วอยู่ครับ มองป้องน้ำไหลตะเกานี่ มันเป็น ปลาเที่ยวดีอยู่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นน้ำบ่อยล่างม่วงหมู่บ้านเนี่ยบ่ นะ ดำปึ๊ด โอ้ย น้ำไหลแห้งนะครับ โอ้ยดำคักอยู่ดิ บ่ยาวปานใดครับผมมาตัดเห็ดม่องสันๆนะครับใส่น้ำน้ำไหลนี่นะพ่อแม่พี่น้อง ฮึโอ้ย มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ อ่าปลาปากไงครับ โอ้ งามไปดีพ่อแม่พี่น้องนะ ฮั่น ปลาปาก มองแปดไซส์สวยๆครับ หางแดงๆนั่นนี่ครับปลาปาก ปลาปากไง จังได้วันนี้ก็ถารุ่นเบิ้ง อี พี ต่อไปครับว่ามันสีมีบ่ปลา ปลาปากปลาเปียนเฮา หนึ่งปีมีครั้งครับ อ่า โอเคครับปากได้บ่หลายปลาหน่อยก็ดี นี่แหละ โอ้ ยังเห็นอยู่ จำนี่แหละครับบ่ได้ยาวเลยมองใส่น้ำ เป็นมองอูคือกันครับใส่น้ำมอง น้ำไหลน้ำสอดนะครับ แล้วอีกตอนหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยสุดจำนี่แหละครับเด้ บ่ได้ยาวปานใดครับ ใส่น้ำน้ำไหลแห้งๆปองน้ำสอดนี่ต้องแน่นี่ครับ ผลงานครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่หน่อยท่านได้เห็นหลายปานใดครับ ก็เห็นปลามอกแปดปลาปาก มองหน่อยก็ ส่งเสาบ่ค่อยถือครับถ้าเบิ่งส่งสายๆพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ ทีมงานเฮาสิได้มาปลาคือเก่าอยู่บ่เนาะ เอาจังใดคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้แหล้วครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง ดูแลสุขภาพครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคน ลำลำเรื่อยๆ คลิปนี้ลาไปส่ำนี้แหล้วครับขอบคุณครับสำบายดี